สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องลักษมนชาแนลนะคะ วันนี้ลักษมนก็จะพาเพื่อนๆมาทำต้มวุ้นเส้นตีนไก่ไปด้วยกันนะคะ ทำไม่ยุ่งยากค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ง่ายมากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่คนอร์ คนอร์ก้อนนะคะ สองก้อนค่ะ แต่ถ้าใครจะตำรากผักชีพริกไทยกระเทียมได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือวัสดุดิบที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ ก็จะมีโครงไก่ เลือดไก่ แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็ตีนไก่นะคะ วันนี้เครื่องแน่นมากค่ะ ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ใครไม่ชอบตีนไก่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ใส่อย่างอื่นแทนได้ค่ะ ก็เช่นกระดูกหมูก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆ ตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ คนอร์นะคะ แต่ถ้าใครไม่ใส่คนอร์ก็ได้นะคะ เราก็ใส่รสดีนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรม แล้วก็มีกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้เสร็จสรรพแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็ปรุงตามรสชาติที่เราต้องการเลยค่ะ นี่ก็คือเราใส่ซีอิ๊วดำลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงเราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ ชอบรสไหนเราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้แต่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือโครงไก่เลือดไก่แล้วก็ตีนไก่นะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เคี่ยวไปจนได้ที่นะคะ แล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ จนเส้นเขาใสพอที่จะตักมาทานได้เลยนะคะ รสชาตินะคะ ขอบอกว่าตามที่เราต้องการเลยนะคะ ก็มีซอสหอยนางรม แล้วก็รสชาติก็มีเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ ก็มี เอ่อ ผงปรุงรส แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วแต่ที่เราชอบเลยค่ะ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เคี่ยวจนแบบเส้นใส พอที่จะทานได้เลยนะคะ นี่ค่ะเส้นของเขาเริ่มจะใสแล้วนะคะเพื่อนๆ พร้อมที่จะ ตักมาทานได้เลยค่ะ วันนี้ทำหม้อใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ลักษมนก็ ตักมาแล้ว นี่ค่ะ วันนี้ก็หมดไปสองรอบเลยนะคะ น่าทานไหมคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ